สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูแอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการทำงานปะติดนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการปะติดเนี่ยเป็นเรื่องที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคย น่าจะเคยสัมผัสแล้วก็เคยมีประสบการณ์ในการทำงานปะติดมาแล้วนะคะ การปะติดเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นครูแอนยกตัวอย่างการปะติดที่ เด็กๆป.1 ป.2 หรือว่าน้องอนุบาลทำกันก็อย่างเช่นการปะติดการฉีกกระดาษนะคะ ก็คือฉีกกระดาษแล้วก็ทากาวแล้วก็มาปะติดให้เป็นรูปต่างๆตามที่ต้องการนะคะ หรือ การปะติดในลักษณะแบบอื่นก็คือการปะติดที่ใช้วัสดุเหลือใช้มาทำงานปะติดหรือที่เราเรียกว่างานสื่อผสมนั่นเองนะคะสำหรับใน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะครูแอนจะหยิบยกในเรื่องของการปะติดโดยการใช้ งานสิ่งของเหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นงานปะติดหรือที่เรียกว่าสื่อผสมนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ การปะติดคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การปะติดก็คือการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ต้องอาศัย พื้นฐานของการวาดภาพนั่นเองนะคะ แต่ว่าแทนที่เราจะระบายสี เราก็ใช้วัสดุต่างๆที่มีรอบตัวนะคะ อาจจะเป็นวัสดุเหลือใช้ ที่มีรูปร่างรูปทรงที่ หลากหลายนะคะ มีสีสันที่ มากมายนะคะ มาปะติดในชิ้นงานของเราตามต้องการนะคะ ภาพปะติดเป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นสื่อผสมอย่างที่แควนบอกไปเมื่อกี้นะคะ จะเป็นงานลักษณะ 2 มิติ นะคะ ก็คือเริ่มแรกเป็นการนำวัสดุที่มีลักษณะ 2 มิติเนี่ย เช่นภาพถ่ายก็ได้ ภาพพิมพ์ กระดาษ หรือว่าภาพเขียน หรือว่าวัสดุอื่นๆมาปะติดลงในแผ่นรองที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยอาจจะมีการตกแต่งด้วยการระบายสีด้วยก็ได้ไม่ผิดนะคะ นักเรียนใช้ได้ทุกแบบเลยนะคะ ภาพปะติดในระยะหลังเริ่มใช้วัสดุที่ มีความหนามากขึ้นนะคะ หลากหลายมากขึ้น แต่ยังคงเป็นปะติด บนแผ่นพื้นระนาบ เช่นเดิมนะคะ ทีนี้การทำงานปะติดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องมีการจัดองค์ประกอบและก็ จัดวางภาพให้มีจุดเด่นนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือว่ามันเป็นพื้นฐานการ ทำงานศิลปะไม่ว่านักเรียนจะปั้น จะพิมพ์จะวาดภาพนะคะ การจัดองค์ประกอบเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำให้งานของเรามันดูมีความสวยงามนะคะ รวมไปถึงเรื่องของพื้นที่ว่างนะคะ รูปและพื้นที่ว่าง อันนี้ครูแอนขอย้ำนิดนึงนะคะ พูด บ่อยว่าการสร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงพื้นที่ว่างหรือที่เราเรียกว่า ช่องไฟนะคะบริเวณที่ว่างไม่ใช่ ส่วนที่เป็นรูปทรงนะคะหรือเนื้อหาในการจัดองค์ประกอบก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าบริเวณพื้นที่ว่างก็คือจะเป็นบริเวณที่ไม่มีอะไรปรากฏอยู่เลยนะคะเขาเรียกว่าพื้นที่ว่าง การสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการเว้นพื้นที่ว่างไว้พอประมาณนะถ้านักเรียนไม่มีการเว้นพื้นที่ว่างเลยมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด แน่น ดูแล้วไม่สบายตาไม่น่ามองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเว้นพื้นที่ว่างเยอะเกินไปมันก็จะดู อ้างว้างดูว้าเหว ดูกว้างเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนึงด้วยว่าพื้นที่ว่างเราควรจะเว้นไว้ประมาณไหนถึงจะสวยงามนักเรียนก็ ดูว่าเราจะต้องเว้นอัตราส่วนพอเหมาะ เพื่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีทำให้ภาพของเราเนี่ยมีสัดส่วนที่สวยงามนะคะในการทำงานปะติดนักเรียนก็จะต้องคำนึงด้วยว่าพื้นที่ว่างของเราเราควรจะเว้นไว้ประมาณไหนนะคะสองอย่างนี้นักเรียนจะต้องใช้คู่กันนะรวมไปถึงจุดเด่นด้วยนะคะนี้พูดบ่อย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการทำภาพปะติดนะคะนักเรียนสังเกตดูว่าลักษณะที่ นักเรียนเห็นในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นการทำภาพปะติดโดยใช้วัสดุธรรมชาติ ที่ เขาเรียกว่าอะไรเหลือใช้ มาผสมผสานให้เกิดเป็นรูปร่างต่างๆก็คือสิ่งของรอบตัว นะคะจะเน้นในเรื่องของการใช้วัสดุที่มันไม่เปลี่ยนสภาพนะคะไม่เปลี่ยนสภาพคือไม่เน่าไม่เปื่อยไม่มีกลิ่นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะจะเป็นการปะติดโดยการใช้วัสดุธรรมชาติที่คงสภาพเดิมนะคะอาจจะเป็นพวกเมล็ดพืช ไม้ ใบไม้แห้งหรือว่าพวกเมล็ด ต่างๆนะคะก็จะเห็นความแตกต่างของงานนะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะจะเป็นเมล็ดต่างๆแล้วก็ภาพแมวเหมียวก็จะเป็นภาพที่ใช้ เปลือกหอยเปลือกหอยที่มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะเอามาจัดองค์ประกอบภาพมันก็จะได้ภาพที่มีความสวยงาม นะคะนี้เป็นการประดิษฐ์ที่ใช้วัสดุธรรมชาติที่ไม่เปลี่ยนสภาพส่วนสองภาพนี้ก็จะเป็นวัสดุ ผู้หญิงที่เป็นหัวสีเขียวก็จะเป็นภาพ วัสดุธรรมชาติ ที่แห้งแล้วเหี่ยวแล้วนะคะมาสร้างสรรค์ชิ้นงาน แล้วก็ผู้หญิงด้านหนึ่งที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงหัวหยิกเนาะนักเรียน แต่ว่าบริเวณนี้จะเป็นการใช้ เขาเรียกว่าอะไรเปลือกของ สีเวลานักเรียนเหลาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นในลักษณะแบบเนี้ยเอามาซ้อนๆกันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงว่ามันเอามาทำในงานศิลปะได้แต่ว่าพอเราเอามาสร้างสรรค์ชิ้นงานมันก็จะได้ผลงานที่มีความแปลกใหม่นะคะส่วนบริเวณหน้าแล้วก็ลำตัวตรงคอตรงนี้เขาจะมีการวาด นะคะปะติดแค่บริเวณผมด้านบน ตัวอย่างอีก ที่ ตัวอย่างที่เวนเอามาให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการใช้กระดุมนะคะ กระดุมเสื้อ กระดุมที่มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็มีสีสันหลากหลายขนาดแตกต่างกัน เอามา จัดองค์ประกอบให้เป็นรูปตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามและความใจเย็นนิดนึง เพราะว่ากระดุมเนี่ยมันมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะ นี้เราต้องมีการวางแผนนิดนึงนะคะ ส่วนภาพตรงกลางก็จะเป็นการปะติดโดยการตัดกระดาษ นะคะ ตัดกระดาษอันนี้น่าจะไม่ยุ่งยากสำหรับนักเรียนนะคะ การตัดกระดาษด้านหลังก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรจานกระดาษ ที่เอาไว้สำรอง เวลาแบบว่าเราไปเที่ยวฉุกเฉิน ไปเที่ยวนอกสถานที่เราเอาจานเนี่ยไปสำรองเอาไว้ รับประทานอาหารเหลือใช้เราก็มาตกแต่งเป็นงานศิลปะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกัน ต่อไปก็คือ จะเป็น เมล็ดต่างๆเช่นกันนะคะ เหมือนที่แวนให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นการปะติดโดยการม้วนกระดาษ ซึ่งการม้วนกระดาษเนี่ย เราก็จะมีการนำกระดาษสีต่างๆ มาตัดแล้วก็มาม้วนให้เป็นรูปภาพรูปทรงตามที่แควนให้ดูตัวอย่าง นะคะ ทั้งหมดที่แควนให้ดูนะคะ จะล้วนแล้วแต่เป็นงานประดิษฐ์ หรือว่าเป็นงานประดิษฐ์ ที่เป็นงานสื่อผสม โดยการนำวัสดุต่างๆเนี่ยมา ปะติดให้มันเป็นรูปร่างรูปทรงตามที่เราต้องการให้เกิดภาพที่สวยงามนะคะ อันนี้นะคะพื้นฐาน เป็นพื้นฐานที่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าใครสนใจแบบไหนนักเรียนก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมใน YouTube ก็ได้นะคะ นักเรียนใน YouTube เนี่ยมันจะมีวิธีการสร้างสรรค์ ชิ้นงานให้นักเรียน ดูมากมายเลย นักเรียนก็ลองพิมพ์เข้าไปดูว่าการปะติดแบบม้วนกระดาษ หรือว่าเทคนิคการม้วนกระดาษก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ครูแอนขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันเราจะมา ต่อกันในเรื่องของงานปะติดเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ